คุณจะหยุดไหม คุณจะหยุดทำไหม
ไม่หยุด หยุดไหน
ไปเลยนะ หยุดเลยนะ
ไม่หยุดอ่ะ
เห็นไม่บอก
อยู่มานี่
รีบซ่อนนะเจ้าเหมียว
เจ้าเหมียว
วันนี้เหมียว เข้ามาเข้ามา เข้ามา อย่าออกไปนะเจ้าเหมียว มันกำลังมา คนบ้ากำลังมา
อยู่นี่ได้ไหมมันอยู่นี่ได้ไหม
หนีแล้วเหมียวขาว มันนี่อู้ดูดิ เขาตีไม่หยุดเลย แมว แมวเจ็บมาก สีทองอย่าไปนะ สีทอง เขากำลังตีแมวสองตัว ดูเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย นู่นนู่นนู่น ดูดิเขาตีมันไม่หยุดเลย
เอาแล้วลูกเดี๋ยวไปโดนลูกกระตามัน
ดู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 มาแล้วเนี่ย ออกไปเลยนะ ออกไป ดู ดูดิเขาเป็นบ้าด้วย ไป ไป เขาเป็นบ้าด้วยดิ เขาดีดกีตาร์ด้วย ดู อาการเขาหนักมาก ดูดิ
อยู่เหมือนเดิม
เขาดีดไม่หยุดเลยเนี่ย เขาคงจะกินยาบ้ามา แมวเข้าห้องเร็ว ดูดิเขาไล่ตีแมวอีกแล้ว โอ้ย ดูดิ คนบ้าไล่ตีแมว อย่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
ไม้กวาด มันจะไม้กวาดเนี่ยฟาด ไม้กวาดไม่ฟาด
เป็นไง นี่